อีโก้ก็คือจิตใจของเรานั่นแหละ เวลาจิตใจของเราสำเร็จครั้งหนึ่งเขาก็จะบอกว่าฉันเก่งฉันเก่งฉันเก่งพอถึงจุดหนึ่งอ่ะอีโก้โดยเพราะอีโก้ที่มาจากปมที่เขาเรียกว่าปมต้องการเป็นคนสำคัญปมต้องการพิสูจน์ให้คนเห็นปมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแรงขับที่มาจากปมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาไปถึงจุดหมายปลายทางยอดเขาอ่ะแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็จะเกิดการว้าเหวคือหลายคนที่ทำตามอีโก้คือหาเงินเพราะว่ามันต้องการพิสูจน์ให้คนยอมรับใช่ไหมหาเงินหาเงินพอหาเงินได้จุดหนึ่งเคว้งไม่รู้ไปต่อแล้วก็จะเผาเงินทิ้งเอาเงินไปละลายแม่น้ำไปทำอะไรแปลกๆแล้วก็สุดท้ายตรงนั้นก็จะพังนะอีโก้นี่คืออีโก้เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายไม่รู้จักควบคุมไอ้ตัวอีโก้ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรที่หามาได้จะหายไปหมดเลยเงินหามาได้หายไปหมดเราจึงเห็นบางคนเนี่ยหาเงินได้หายหมดเลยพอได้แชมป์ได้อะไรเลิกทำอะไรแบบเนี้ยพอได้ประสบความสำเร็จจบนู้นจบนี้ไม่เอาอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยนี่คืออีโก้นะเพราะนั้นถ้าควบคุมอีโก้ไม่ได้พังอีโก้ก็จะทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์โดยเฉพาะมีปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับเพศเดียวกันกับเพศตรงข้ามแต่มักจะมีความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันกับหัวหน้างานกับลูกน้องอะไรแบบเนี้ย